ก็เรามาครับขบวนรถไฟฟ้า BTS สายสีลม
รถขบวนถัดไปจะให้บริการสถานีปลายทางบางหว้า
กำลังเข้าออกในชานชาลาที่ 3 สถานีสะพานตากสินครับ
ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้กรุณาเข้าแถวรอบ็ริเวณพื้นที่สี
ก ช่วงเช้าประกาศดี วันอาทิตย์ที่
Attention please.
9 กุมภาพันธ์ 2568 ครับ
The next train is for Bang Wa.
ก็ผม
Passengers please queue up in the purple zone.
ไทย รถไฟฟ้า BTS ตามปกติบ่อยครับ ที่สถานีสะพานตากสินครับ EMU-A1
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1116 ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
มีรปภขึ้นคนหนึ่งครับ ผู้โดยสารลง คนหนึ่ง แต่ไม่มีขึ้นลงหลายคนครับ <laughs> อนาคตครับ แต่รถรุ่น EMU-A1 ครับ ก็ เขาใช้บริการปี 2542 ครับ เกือบ26 ปีแล้วครับ กำลังท่อเหล็กข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ผมไทยรถไฟฟ้าทุกวันครับ วันนี้ผมหยุดครับ โอเคแล้ว
สนามกีฬาแห่งชาติ ผู้โดยสารที่ประสงค์จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-B3
Attention please. The next train is for National Stadium.
ก็ขบวนนี้ไปทาง
Passengers please queue up in the green zone.
สนามกีฬาแห่งชาติครับ 1986 ครับ โอ้ไปถึงน้ำใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ก็ไม่มี ผู้โดยสารครับแต่ผู้
Attention please.
โดยสารเยอะน้อยครับ
This train is for National Stadium.
แล้ว ก็ EMU-B3 ใช้บริการปี 2513 ครับ ไม่ใช้บริการแล้ว ก็ไม่นานไม่กี่ปี กำลังตีโค้งครับ ก็ใกล้ เริ่มเช้าใกล้แจ้ง ก็หนาวนิดหน่อย
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the yellow zone.
1146ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
กำลังเข้าหลีก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับ แต่ฟ้ายังไม่แจ้งใกล้จะเกือบ6:30ครับ แต่
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1119ครับ โกไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ปิดประตูเรียบร้อยครับ โอ้ไปสนามใหม่ แล้ว กำลังตีโมงครับ ก็ฟ้าใกล้เริ่มแจ้งแล้วครับ ก็ลมพัดนิดหน่อย ถ้าผมว่าแรงเท่าไหร่
Please, the next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the purple zone.
1154ครับ เสือไทยตรงนี้อย่าไทยเขา
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
บอกว่า
Attention please. This train is for บางหว้า
แต่ไทยขบวนนี้ได้ แต่จิตหน่อยอย่าใกล้ชันชาลาครับ ไทยตรงนี้ได้ครับ แต่อย่าไทยเขา กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ที่ครับที่รปภเนี่ยอย่าไทยอย่า ไทยเขา ไทยก็ที่ธนาคารครับ แต่ กำลังดิบเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เข้าแถวรอบริเวณที่ 20
EMU-B3
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
แต่ไทยตรง นี้ได้ครับ แต่อย่าไทยที่รปภเขา1994ครับ EMU-B3 ครับบุกไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
มาขบวน เหมือนเดิมครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ผมหยุดวันหนึ่งครับ แต่ทำงาน3 วัน ตั้งแต่วันจันทร์พุธ เสาร์ครับ กำลังตีโค้งครับ ได้แล้ว โอ้โหลมพัดแรงก็ไม่เห็นชัดด้วย
Attention please. The next train is for Bang Wa.
EMU-A1
Passengers please queue up in the purple zone.
ใจไทย ไกลๆได้1164ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า Attention please. This train is for บางหว้า
ปิดประตูเรียบร้อยครับ กำลังเข้าหลีก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว Attention please. The next train is for National Stadium.
EMU-B3
Passengers, please queue up in the green zone.
ตัวใกล้6:30ครับ 1981ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
โอ้ดูสัตว์
Attention please. This train is for National Stadium.
ปิดประตู เรียบร้อยครับ ก็ยาววันที่ 12ตรงวันนะครับโมชาครับก็ผมไปทำบุญที่วัด ป่าน้ำครับ ก็หนึ่งค่า ตังพอยครับ เมื่อวานไอ้แบตเตอร์แบงของผมหายครับสตรีนของผมหายครับ กำลังติ่งผมครับ ก็ผมชัดที่วัด ไทยเหลืองอยู่ดีๆหายครับ ผมขอแจ้งตำรวจ
เอาใจคนเดินทางเช้า
ความแล้วครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ก่อนทำเองเหรอ
ครับ
บอกมีอะไรบ้างเนี่ย
ฮะ
ก็มีไม่หมดแล้วเลย
ก็ไม่มีครับ เซบะเดียวครับ EMU-B2 หมายเลข
ผู้โดยสารโปรดทราบ
1849ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
โอ้
Attention please. This train is for บางหว้า
หนักน้ำผม
เซรั่มวิตามินซีในโฟมล้างหน้าทำความสะอาดผิวหมองคล้ำขึ้นผิวดูสว่างใสขึ้นทันทีที่ล้างใหม่
ก็ที่เราก็เขาดูครับ ก็ไป ในช่องยูทูบผมครับ กำลัง เข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
รอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-A1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1115ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
ผู้โดยสาร ก็แข่ง นักกีฬานักศึกษาครับ ก็ไป
Attention please.
ก็เมื่อกี้ได้ไปแข่งขัน นักกีฬาที่สนามกีฬาแห่งชาติครับ ไปแล้ว ผู้รถมาอีกแล้ว